ขี่รถไปหน้าพี่น้อง สำรวจเส้นทาง โอ้ทางมี ตะเวนกำลังสิตกดินครับ โอ้นี่เขา เขาเกียนมาเกียนข้างไม้นะครับ โอ้มันนี่ก็เละครับ น้ำขังด้วยพี่น้อง มีน้ำขังด้วย ก็จะเทคอนกรีตมาหน่อยท่าน มาข้างทางจะเป็นทุ่งนาครับ พาชมบรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ ไปซีไปหาเมืองล่าง โอ้โหต้นข้าว คนตาแล้วกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ สำรวจเส้นทางโอ้เขาลมเบิดของงามหลายกับพอดีพี่น้อง เดี๋ยว นี่สำรวจเส้นทางไปก่อน สำรวจเส้นทางไปก่อนครับ โอ้พยายามแต่ทางไหม โอ้ ยังวะ เขาไม่พนังซี่ครับเขาเลย ทางอะไรบดีปันเดพี่น้อง บรรยากาศข้างทางครับ มีมอเตอร์ไซค์ลอดทง อาจจะคุกคักคุกคักแน่จังหน่อยครับ นี่ไฟฟ้าเขาเนี่ยครับมันธรรมดาเด้อคนมันเสาไฟฟ้า บางคนเขาก็จะมาอยู่หน้าคือกัน ลองครับเบิ่งทางนาเนี่ย เป็นรั้วทำอย่างดีว่าเป็นบ้านคนละครับ ก็จะมีเงินมีทอง โอ้ต้นมันก็ต้นหมากเลยครับ เออนี่เห็นจังอย่างดีไป โอ้ ได้เห็นลูกลังรถเราสิลมครับเบิ่งครับ มาสีลายเลย เดี๋ยวจะหน่อยครับ อืม ไปต่อ ทางนี้จะเป็นฝั่งต้นโยคาครับ ทางเสน่ห์จะไปซี่นะครับแม่น้ำซี่ อยู่ว่าไกลเลยครับผมนี่ก็ทอดแล้วครับ อยู่ไม่ไกลเดี๋ยวเราพาไปบางน้ำซี่น้ำ น้ำชีขึ้นเยอะยัง เห็นว่าง่อยพนังกันซี่ เดี๋ยวไปบนขับพาไปเบิ่งกัน โอ้อยู่ไม่ไกลครับข้างหน้าครับข้างหน้า มันมีรถยนต์กันที่ใครแน่กว่านี้อยู่ครับมีมอเตอร์ไซค์มัน ยังไงบน ไปกันครับลุยต่อ เสียงรำคาญนะเสียง รบกวน โอ้เขาจะเห็นแล้วจ้ะ ช่วงหนึ่งผมเคยมาถ่ายอยู่เคยประทันแล้ว โอ้ทำไวจ้ะ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้น้ำซี่มาหลายเลยพี่น้อง มันล้นฝั่งแล้วเนี่ย แต่ย่านครับ อืม เดี๋ยวนะ โอ้งามตัวละครับ เดี๋ยว ถ้าจอดแล้วเบื้องข้างครับ อุ้ยลูกกูมาแต่ใส่ละหมา <laughs> หมาแต่สั่งเดี๋ยวมาไม่ใช่หมาครับมาทางหลังมาค้านผมไปเถอะมัน อืมบักดำเอ้ยบักดำ นี่ครับหมาตัวเมื่อกี้มันนองยิงยิง <laughs> ไอ้ดำ ดำไม่ดำ ครับผม ดำไม่ดำ เครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำประปาเลยครับประปาหมู่บ้าน ประปาหมู่บ้านครับนี่ตัวเนี้ย โอ้น้ำล้นออกฟังแล้วตอนนี้แต่ยากเหมือนกันเลยพี่น้อง น้ำไหลครับ มีเครื่องปั๊มสองตัวแล้ว มันน้ำตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้น้ำชีครับแม่น้ำชี น้ำไหลเชี่ยวมากเลย ทางปุ่นเอ่อน้ำที่ท่วมมาแล้วครับทางฝั่งทางปุ่น ช่วงนี้ฤดูน้ำหลาก เดือนกันยาตุลา ไม่เจ้าหาปลาอยู่ครับ เจ้าก็บ่ย่าน โอ้ยคนละย่าน น้ำไหลแห้งหายไว ดูครับครับ จะเป็นไก่สิตกเดือนนะครับหาโมงกว่า เออเขาเจ้าเฮ็ดดีแต่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะยาย
เออ
ผมวันสิเฮ็ดบ่แล้ว
เฮ้ยจังว่า
ผมไปเฮ็ดเบิ่งช่วงแล้งๆแหมเฮ็ดแล้วทันบ่น้อน้ำท่วมก่อนเด้ผมว่า
เสียดายแต่บ่เขาบ่เอาเกาะหินไปกองหันไว้นี่
ตรงใดครับ
นั่นว่าหันแหมมัน
มันพัง มันพังบ่ครับ
บ่พังแล้วมันคันมันเอาหินหมู่นี่ไปกองไว้ให้คือคันเทนี่สิดีอยู่
อืม
นั่นว่าก็สังมาหันแหมมันจะจำ
อ๋อ
คันมันน้ำขึ้นมาอีกขอย่านมันไหลออกหันเดียว
เด้กกสังกกแง่บ่
เออนั่นพวกสังกงนั่นมันต่ำแหมนั่น
อ๋อ
เหลือหน่อยๆนึงก็บ่เฮ็ดไปให้สุด
บ่ได้เงินฉันมันติ <laughs> น้องก็ฮอดนั่นครับ
เอองบเขาฮอดหันนี่แหละเนาะ คันเฮ็ดไปฮอดหันโอ้ยดีโพดแล้ว
แม่น
ข้อยก็ว่าสิบ่แล้วเด้นี่
เออมันเฮ็ดยามใดมันก็แล้วไวแท้
จังว่า
ช่วงมันเฮ็ดอันเฮ็ดอันน้ำเพียงอันเพียงกันกับหม้องมันเฮ็ดเนาะ
เออ
เออเฮ็ดไวอีหลีครับ
พุ่นพุ่น ย่างเขาย่างไปสุดพุ่นแล้วว่างั้น
เต้ พอดีผมขี่มาเห็นเพิ่นซ่องมันเขาเฮ็ดช่วงนั้นมาเบิ่งมันเฮ็ดทันบ่น้อ เดี๋ยวย่างต่อครับ
ข่อยย่านแต่มันนั่น น้ำลงมันสิสูดลงน้ำน้ำอีกแหม
เออ
คันมันอัน ตอกเสาเข็มมันนั่นมันก็ สิอยู่
ถ้าละหม่องสุดเด้บ่งั้นปานท่าจะแบงฟังอีหลีนั่นแหล้วครับ
เออ
เขาเจ้าได้เห็นไหมรอบสองเหรอ
เออ
มันเฮ็ดเฮ็ดบ่ดีเนาะ
แบบว่าน้ำน้ำยุบลงมันสิสูด
แม่นดินมันสุด
ด้วยลงไปน้ำ
มันอัดมันอัดบ่ดี
อืม นี่ข้อยก็ย่านอัดบ่ดีอยู่นี่
เฮ็ดไว้บ่เฮ็ดฟ้าวโพด
เออ มันฟ้าวโพด
ฟ้าวฟังบ่ครับ
ที่จริงมันสิย้วยลงนั่นล่ะโขนั่นล่ะกับโขนี่ล่ะ
วุ่นบ่ครับ
เออ มันเฮ็ดไว้โพดข้อยว่า
บรรยากาศนะครับ เขาเรียกว่าพนังกั้นน้ำน้ำชีเนาะ น้ำหลายเนาะ
อืมบ่หลายเด้ซ้ำนี่
โอ้แต่ยะ บ่หลายบ่
บ่
ทุกปีมันสิล้นบ่
พี่เดี๋ยวฮอดพี่เลย
โอ้สิล้นฮอด
นั่นเขาสิป้านบ่เนาะ
ตรงนี้มันเป็นทางโค้งนะครับ
อืม
เอามันนั้นเป็นเกาะบ่น่ะ เป็นเกาะ
บ่ก็น้ำแย่เข้าไปหลานก็มาน้ำแห้งนั่นล่ะ
โอ้มันซื้อชื่อซื้อเนียนบ่
เออ
อ๋อนี่มันแย่ตัวเสีย
เออ นี่มันให้น้าเขาเจ้าดอกนี่แง่นี่
อืม
ที่จริงมันพูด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 
ครับ
บ่คันไปจกโลนั่นออกสิใครอยู่นั่น
เส
จกโลนี่ลัดไปหาท่าซ้ายเลยแหม
โอ้
เขามีโลนึงอยู่หัน
ยกก็ว่าเด็ดหน้าเพิ่นเขาเจ้าสิให้ละ
เออ
ผู้ใดสิไปยอม
คันมันเขาเจ้าให้จกลัดไปนี่แหมให้น้ำลัดแหม
ครับ
คือเขาลัดไหลน้ำทางนี่แหม
บ่ได้บ่ได้ ผลประโยชน์มหาศาลคุณยาย
เออ นี่มันเลี้ยวหลายมันเลยนั่นแหมมันเลยพังทั้งเฮาแหม
แม่นครับผม
น้ำมันไหล
เขาเจ้าหาปลาครับพี่น้องอ๋อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ